สถานการณ์โควิดวันนี้ครับ 2 พฤษภาคม ยอดผู้ติดเชื้อต่ำกว่าหมื่นรายนะฮะ พบผู้ป่วยใหม่ 9,331 รายครับ หายป่วย 21,168 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 84 รายครับ โดยแวดวงคนบันเทิงครับก็ทยอยประกาศติดเชื้อโควิดนะครับ เริ่มกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่คุณแอน สิเรียม ออกมาแจ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวครับว่า หลังจากที่แอนได้ทราบว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ เลยไปตรวจ ATK ปรากฏว่าขึ้น 2 ขีด แอนได้เข้ารับการรักษา และได้ปฏิบัติตามมาตรการภายใต้คำแนะนำของแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องขออภัยทุกท่านที่ได้ใกล้ชิด และขอโทษต่อผู้ที่รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต่อนะครับด้วยนักร้องนักดนตรีหนุ่มครับคุณเคน วงซีลนั่นเองที่ต้นสังกัดออกมาแจ้งข่าวครับหลังมีการตรวจพบโควิด -19 ครับว่าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมนะรู้สึกมีอาการจึงทำการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ ATK ซึ่งผลออกมาเป็น 2 ขีดจึงได้ไปโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการตรวจแบบ RT-PCR ผลออกมาเป็นบวกเช่นเดียวกัน และในตอนนี้ทางศิลปินครับได้ทำการกักตัวและรอเข้ารับการรักษาตัวตามมาตรการต่อไป และได้แจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงให้รับทราบแล้ว ทางด้านคุณเคนครับก็ระบุข้อความว่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ จะรีบรักษาตัวให้เร็วที่สุดขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ